คันที่ 8 คันที่ 8 คันนู้น คันที่ 8
นี่คันที่ 8
อันนี้คันที่ 8
อันนี้คันเท่าไหร่คะ
คันที่ 8 คันที่ 8 ไปคันที่ 8 คันที่ 8 37 พี่เลขอะไรครับ
40 พี่นัท 34 มา
อ๋อ 37 อันนี้พอดี
ของแม่ 34
ตอนนี้มาถึงสถานีดอนเมือง สถานีรถไฟดอนเมืองแล้วครับ โอ้โห หน้าตา ฝั่งนั้นเป็นสนามบิน ก็เป็นรถไฟทางไกล ข้ามฝั่งไปดอนเมือง อ๋อ นี่เป็นดอนเมือง ไปดอนเมือง แต่น่าจะเป็นช่องนี้นะ ที่ไปแท็กซี่อะ ใช่ป่ะ น่าใช่ ห้องจำหน่ายตั๋ว อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นท่าอากาศยานดอนเมือง ดอนเมือง ดอนเมือง โอ้ น่าจะลงตรงนี้เลย ไปลงไปข้างล่าง ไปแท็กซี่ดีกว่า อ๋อ ข้างแท็กซี่ ข้างโน้นที่มารับญาตินั้นเป็นเซเว่น แท็กซี่ อ๋อ ลงมาชั้น